พาทุกท่านมารับชมการประดิษฐ์พานบายศรีพญานาคแบบทุกขั้นตอนเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะทำในส่วนของ โฟมนะคะ ส่วนของการพลีทโฟมนะคะ ก็จะพลีทด้วยกลีบหัวนกหรือกลีบคอม้านะคะ ก็จะพับในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็นำไปสวมเข้ากับโฟมค่ะ โฟมนี้ก็จะเกลาให้มีลักษณะ ส่วนกลางตรงกลางนี้ให้มีความแหลมป้านลงนะคะ เพื่อที่จะรับกับกลีบคอม้าของเราแบบนี้ ตัวนี้ก็จะออกแบบให้มี ความคล้ายกับ
เอิ้นเอียงได้แล้วอืม
สันหลังของพญานาคนะคะ
อืม อืม
ก็จะพับเป็นกลีบ คอม้าแบบนี้นะคะแล้วก็เรียงซ้อนกันไปเรื่อยๆ
อืม
โดยวางช่องไฟให้เท่ากันนะคะ มันก็จะได้มีความสวยงามค่ะอันนี้ก็จะทำอยู่
อืม จักสิเฮ็ดให้ไผจักสิเฮ็ดหยัง
2 ขนาดนะคะ ก็จะให้มีความคล้ายกับขนดของพญานาคนะคะ
อืม
เมื่อวางเรียงซ้อนกัน ต่อมาก็จะทำในส่วนของกระทงแต่งกลีบนะคะ ก็จะทำแบบ ใช้กลีบคอเสื้อแล้วก็ยกอกกลีบค่ะ ให้เขามีความนูนออกมานะคะ มองข้างๆอาจจะคล้ายกลีบอนุสรณ์ประดิษฐ์ค่ะ แล้วก็ยกอกกลีบนะคะ พับเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วติดเรียงซ้อนกันค่ะ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นโฟม
อืม ดูบ่ได้เหรอยายา
1 นิ้วนะคะ ซ้อนกันก็เป็นขนาด 2 นิ้วค่ะ
อือ
ติดซ้อนกันนะคะ แล้วก็ติดให้มีความสับหว่างกัน ใช้อยู่ที่ประมาณ 9 ชั้นหรือ 9 แถวนะคะ แบบนี้ แล้วก็ติดเข้าไปแบบนี้นะคะ พับใบตองลง 3/4 ของใบตองนะคะ แล้วก็ชั้นที่ 1 แล้วใช้นิ้วโป้งของเรานะคะ ดึง แล้วก็เขาให้เขามีความยื่นหรือความนูนออกมาแบบนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นกระทงแต่งกลีบแบบนี้นะคะ ต่อมาเราจะทำในส่วนของรัดข้อนะคะ ก็จะใช้ทั้งหมด 3 เส้นค่ะ ทำให้มีลักษณะคล้ายกับขนดของพญานาคนะคะ ก็ถักไขว้เรียงกันแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ ความยาวตามที่ต้องการเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้ทั้งหมด 3 เส้นนะคะ ขนาดลดหลั่นกันขึ้นไปนะคะ พานบายศรีองค์นี้นะคะ ก็นำไปถวายองค์พระธาตุพนมค่ะ นี่ก็จะมีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังเลยนะคะ เกี่ยวกับ ความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระธาตุพนมนะคะ วันที่ไปถวาย พานบายศรีนะคะ ก็คือตัวเองก็ตั้งจิตไปจากที่บ้านแล้วแหละ เพราะว่าองค์พระธาตุพนมค่ะ ตรงที่กำแพงแก้วเขาจะล็อกประตูไว้ใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ย ส่วนตัวก็อธิษฐานจากที่บ้านไปแล้วว่า ขอให้ได้เข้าไปถวายองค์บายศรีในกำแพงแก้ว ซึ่งมันยากมากๆ ซึ่งน่าจะต้องทำเรื่องเพื่อที่จะให้เขาเปิดประตูเข้าไปค่ะ วันที่ไปใช่ไหมคะ ก็เวียน 3 รอบรอบองค์พระธาตุพนม แล้วก็ในจิตก็ตั้งจิตว่า ขอให้ตัวเองได้เข้าไป ซึ่งพอถึงรอบที่ 3 แล้วก็ยืนอยู่กับพ่อกับแม่ แล้วก็อธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง เชื่อไหมคะทุกคน ประตูเสียงประตูเปิดดังแก๊กขึ้น แล้วก็ลืมตา ที่ตั้งจิตอธิษฐานอยู่ก็ลืมตาขึ้นมาดู ก็เห็นเป็นพระสงฆ์กลุ่มหนึ่งค่ะ ท่านก็เรียกกวักมือเรียกมาโยมเข้ามาด้วยกัน แล้วตอนนั้นขนลุกมากขนลุกไปทั้งตัวเลยแบบ ไม่น่าเชื่อว่าแรงอธิษฐานของเราจะเป็นจริง แล้วก็เหมือนท่านรับรู้ ความตั้งใจของเรานะคะ ความตั้งใจดีแล้วก็ แรงจิต วาระจิตของเราอาจจะถึงแล้วที่จะได้เข้าไปในตรงนั้นนะคะ ท่านก็บอกว่าเข้ามาด้วยกันโยม แล้วก็ มาสิโยมมาจับผ้าห่มองค์พระธาตุด้วยกันแบบในใจก็มีความปิติยินดีมากๆเลยนะคะแบบ คือ เรื่องที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองจริงๆ เพราะว่า คิดว่ามันเป็นเรื่องยากมากๆที่จะได้เข้าไปตรงนั้นนะคะ แล้วก็ได้เข้าไปถวายจริงๆ แล้วก็ กราบอธิษฐานต่อองค์พระธาตุพนมนะคะ แล้วก็ องค์พระยาศรีสัตนาคาที่เฝ้ารักษาองค์พระธาตุพนมนะคะ เพราะว่าพานบายศรีองค์นี้ก็จำลองถึงองค์ศรีสัตนาคานะคะ คือพญานาคทั้ง7องค์ที่ดูแลพระธาตุพนมอยู่นะคะ ค่ะก็ถึง การประกอบพานบายศรีของเราแล้วนะคะ ก็จะใช้ตัวบายศรีทั้งหมดนะคะนำขึ้นมาประกอบบนพานของเราแบบนี้นะคะ โดยยึดด้วยไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ยึดให้แน่นๆเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ในของส่วนหางไปแบบนี้นะคะ ใช้ตะปูค่ะยึดไว้เพื่อป้องกันการหลุดนะคะ สุดท้ายก็จะเก็บรายละเอียดด้วยตัวกระหนกนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับชิ้นงานนะคะ นี่นะคะวันที่เราไปก็เป็นแบบนี้ค่ะ